แม้ว่าผลการแข่งขันในเกมที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล 2-0 จะไม่เป็นไปตามที่แฟนบอลคาดหวัง แต่ฟอร์มการเล่นของเลนี่ โยโรปราการหลังดาวรุ่งชาวฝรั่งเศส ได้กลายเป็นหัวข้อที่น่ายินดีสำหรับทีมของรูเบน อาโมริม การกลับมาของเขาหลังจากอาการบาดเจ็บที่รบกวนตั้งแต่พรีซีซั่นช่วยเพิ่มความหวังในแผงเกมรับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังต้องการความมั่นคงมากขึ้นในฤดูกาลนี้ หลังจากได้รับบาดเจ็บในช่วงพรีซีซั่นกับอาร์เซนอล โยโรก็ต้องพักรักษาตัวอยู่นานจนกระทั่งเกมนี้เป็นเกมแรกที่เขาได้กลับมาลงสนาม การถูกส่งลงในเกมเยือนที่ยากลำบากอย่างสนามเอมิเรตส์สเตเดียมเป็นบททดสอบที่สำคัญสำหรับนักเตะวัย 19 ปี แต่เขากลับแสดงให้เห็นถึงความมั่นใจและความเป็นผู้ใหญ่ในเกมที่เต็มไปด้วยความกดดัน โยโรแสดงให้เห็นถึงความเยือกเย็นและการตัดสินใจที่แม่นยำเมื่อต้องเผชิญหน้ากับแนวรุกของอาร์เซนอล ซึ่งประกอบไปด้วยผู้เล่นที่รวดเร็วและเฉียบคมอย่างบูกาโยซาก้าและกาเบรียลมาติเนลลี่ ความสามารถในการอ่านเกมและการดักบอลของโยโรช่วยลดความเสียหายที่อาจเกิดขึ้นจากการบุกของคู่แข่ง หนึ่งในคุณสมบัติที่โดดเด่นของโยโรคือความเร็วที่ช่วยให้เขาสามารถไล่ตามผู้เล่นแนวรุกได้อย่างสบายๆ แม้ในจังหวะที่ทีมเสียตำแหน่ง โยโรสามารถปิดช่องว่างและป้องกันไม่ให้คู่แข่งสร้างโอกาสสำคัญได้ แม้จะเป็นเกมแรกหลังจากการพักยาว แต่โยโรแสดงให้เห็นถึงความสงบและความมั่นใจในการครองบอล เขาสามารถจ่ายบอลจากแนวลึกได้อย่างแม่นยำ และช่วยสร้างความมั่นคงในแผงหลังให้กับทีม การเล่นที่ไร้ความกลัวในสถานการณ์ที่เต็มไปด้วยความกดดันทำให้โยโรโดดเด่นในเกมนี้ การกลับมาของเลนี่ โยโรถือเป็นข่าวดีสำหรับรูเบน อาโมริม และแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่กำลังพยายามสร้างความมั่นคงในแนวรับหลังจากเจอกับความท้าทายในช่วงต้นฤดูกาล นอกจากลิซานโดร มาร์ติเนส และมัตไท เดลิกที่เป็นคู่เซนเตอร์แบ็กหลักแล้ว การมีโยโรในทีมจะช่วยเพิ่มตัวเลือกในแนวรับของอาโมริม เขาสามารถเป็นตัวเลือกหมุนเวียนหรือแม้แต่กลายเป็นกำลังหลักในอนาคต ยูไนเต็ดในฤดูกาลนี้ยังคงประสบปัญหาในการป้องกันลูกตั้งเตะและการรับมือกับทีมที่เล่นเกมรุกหนัก การมีผู้เล่นที่มีความเร็วและอ่านเกมได้ดีอย่างโยโรจะช่วยลดจุดอ่อนนี้ได้ ในวัยเพียง 19 ปีโยโรยังมีเวลาในการพัฒนาอีกมาก ความสามารถที่แสดงออกมาในเกมนี้บ่งบอกว่าเขาสามารถกลายเป็นผู้เล่นแนวรับระดับโลกได้ในอนาคต หากได้รับการพัฒนาและโอกาสลงเล่นอย่างต่อเนื่อง รูเบน อาโมริมกล่าวชื่นชมโยโรอย่างเปิดเผยหลังจบเกมว่า คุณสัมผัสได้ถึงพรสวรรค์ ความเร็ว และวิธีการที่เขารับมือกับคู่แข่งในสนามที่ยากลำบากหลังจากไม่ได้ลงเล่นมานาน คำกล่าวนี้สะท้อนถึงความไว้วางใจและการมองเห็นศักยภาพของโยโรในสายตาของผู้จัดการทีม คำชมจากอาโมริมไม่เพียงแต่ช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับโยโร แต่ยังส่งข้อความไปยังทีมว่า โยโรคือส่วนสำคัญของแผนการในระยะยาว ฟอร์มการเล่นที่น่าประทับใจนี้ อาจทำให้โยโรได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องในเกมถัดไป ซึ่งจะช่วยเพิ่มประสบการณ์และพัฒนาฝีเท้าของเขา แม้ว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะพ่ายแพ้ต่ออาร์เซนอล แต่การกลับมาของเลนี่ โยโรในเกมนี้ เป็นสิ่งที่แฟนบอลสามารถมองในแง่บวกได้ เขาแสดงให้เห็นถึงศักยภาพที่ยอดเยี่ยมและความสามารถในการเล่นในระดับสูง การกลับมาของเขาจะช่วยเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมในระยะยาว เลนี่ โยโรคืออนาคตของแนวรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด และหากพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เขาอาจกลายเป็นหนึ่งในปราการหลังที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกในอนาคต